ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะเข้าสู่ช่วงเปิดคนของเราค่ะและในช่วงนี้นะคะก็มีคุณผู้ชมทางบ้านค่ะโทรเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ภูทระครับ
คุณภูธารัตน์นะคะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับไม่ทราบอยากทราบอะไรเรื่องอะไรบ้างฮะ
หน้าบ้านหันไป165ครับ
ครับผม
แล้วทีนี้อยากทราบว่าถ้าอาจารย์จะให้ ตกแต่งร้านยังไงครับ
165นะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
หน้าบ้านเป็นทิศใต้นะครับ
ครับ
ถ้าถามว่าหน้าบ้านเป็นทิศใต้ที่หนึ่งเนี่ยดีไหมก็ เป็นทิศทางที่ดีนะครับคนในบ้านก็จะมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างดีนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มีความช่วยเหลือกันค่อนข้างดีนะครับคนบ้านนี้ก็จะมีคนช่วยเหลือมีคน
ครับ
support นะครับมีคนอุปถัมภ์อยู่
ครับ
นะฮะ แต่บ้านนี้ไม่มีโชคลาภฮะ
ไม่มีโชคลาภเหรอครับ
ครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า องศาบ้านที่วัดมาเนี่ยถ้าวัดถูกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นองศาที่เสื่อมไปแล้วฮะ
ครับ
นะฮะคำว่าเสื่อมไปแล้วก็คือเพราะว่าเหตุผลก็คือว่ามันเป็นองศาของยุคที่7นะครับ
ครับ
นะฮะในวิชาลิ่วสือซื่อกว้าเนี่ยเราก็สามารถจะคำนวณได้ว่าในแต่ละองศาเนี่ยเป็นองศาของยุคใดนะครับแล้วก็ให้คุณให้โทษยังไงบ้างนะครับ
ครับ ครับ
มันเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ถึงกับว่าเสื่อมแบบ น่าตกใจนะครับบางวัน
ทำยังไงถึงให้ค้าขายดีขึ้นครับ
ประเด็นแรกก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าแก้ด้วย วิชาดาวเหินเนี่ยนะครับ
ครับ
ในตำแหน่งถ้าสมมุติว่าเราค้าขายอะไรฮะ
ทำบล็อกตายางครับ
บล็อกตายาง
ครับ ทำป้ายชื่อหน้าอกอะครับ
ก็ ครับผม ในตำแหน่งทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านนะครับ
ครับ
ก็คือตำแหน่งขวา หันหน้าออกไปทางด้านหน้าบ้านตำแหน่งทางด้านซ้ายมือเรามีอะไรอยู่ฮะ
ทางด้านซ้ายมือ ที่ว่างครับเป็นช่วงตรงห้องนั้นมันว่างนะครับเปิดประตูเข้ามา
ครับ
ซ้ายมือว่างครับ
เป็นที่ว่างใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้หาระฆังทองเหลืองมาแขวนเอาไว้ครับ
ครับ
พร้อมกับเหรียญจีนโบราณ6เหรียญนะครับ
ครับ
นะฮะทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ครับ
แล้วก็ตำแหน่งหน้าบ้านที่ทิศใต้เนี่ยให้เอาอ่างบัวมาวาง ไว้ใบหนึ่งฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็ด้านขวามือทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ครับ ตะวันตกเฉียงใต้
ให้เอาอ่างบัวมาอีกใบหนึ่งครับ
ไว้อ่างบัวใบหนึ่ง
ครับ
ครับตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ครับแล้วก็ตำแหน่งทิศตะวันตกของบ้านนะครับเวลาเรายืนกลางบ้านหันหน้าไปทางหน้าบ้านขวามือนี่คือทิศตะวันตกนะครับ
ครับ ครับครับ
ให้หาโมบายสีทอง6แท่งมาแขวนเอาไว้ครับ
โมบายครับ
แล้วห้ามนั่งตำแหน่งนี้ฮะ
ครับ
นะครับมันมี2ตำแหน่งที่เสียภายในบ้านนี้ก็คือเป็นด้านซ้ายมือของหน้าบ้านนะครับก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่เสียทิศ
ครับ ช่วงหน้าบ้านใช่ไหมครับ
ครับที่เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็น
ครับที่เป็นประตูร้านเข้ามานะครับ
ที่โล่ง นะครับรวมทั้งในร้านด้วยนะครับทิศตะวันออกเฉียงใต้ของร้านแล้วก็ทิศตะวันตกของร้านเนี่ยห้ามนั่งเด็ดขาด
ครับ
นะครับ
แล้วทิศตะวันออกแล้วครับ
ทิศตะวันออกนั่งได้ฮะ
นั่งได้ใช่ไหมครับ
นั่งได้ครับ
แล้วทิศเหนือ ตรงด้านหลังนะครับ
ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีที่สุดฮะ
เอาไว้อะไรดีครับที่กระตุ้นโชคลาภแล้วก็กระตุ้นการค้าขายให้ดีขึ้น
เมื่อกี้อย่างที่ผมเรียนสักครู่นะครับก็คือทิศบ้านหลังนี้ไม่มีโชคลาภ
ครับก็กระตุ้นการค้าขายครับ
นะครับแต่เราสามารถกระตุ้นเรื่องการค้าขายได้ผมไม่ทราบว่าหลังบ้านเราเป็นอะไรอยู่ฮะ
หลังบ้านมันเป็น คล้ายๆว่าถนนนิดนึงแบบว่าเข้าห้องน้ำครับ
เป็นถนนเหรอฮะ
ครับมัน
ตัดผ่านหลังบ้านเลย
เอากวาดเหรอครับหลังบ้านสะอาด
ครับ
เพราะว่าโต๊ะทำงานผมตั้งอยู่ทิศเหนือครับ
อยู่ด้านทางด้านหลังนะครับ
ผมเกิดเพื่อ
แล้วของเราลักษณะอาคารของเราเป็นอาคารพาณิชย์หรือเปล่าฮะ
อาคารพาณิชย์ครับ
ลมพัดเข้าบ้านไหมครับ
เข้าดีครับ เข้าทางตะวัน ออกเฉียงใต้กับออกเฉียงเหนือนะครับ
เป็นอาคารพาณิชย์เดียวๆเหรอฮะ
ครับพอดีผมเป็นตึกหัวมุมครับ
ไม่ อ๋อครับเพราะฉะนั้นพยายามทำบ้านให้สะอาดนะครับแล้วก็พยายามให้ลมพัดเข้าบ้านนะครับการที่เรานั่งโต๊ะทำงานที่ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ผมให้วางพัดลมที่บริเวณ โต๊ะทำงานด้วยฮะ
วางพัดลม
ให้วางพัดลมฮะ
ต้องตั้งน้ำตั้งอะไรไหมครับ
ไม่ต้องครับ ห้ามตั้งน้ำบริเวณนี้ฮะ
อ๋อครับ
นะครับ ในบริเวณ ทิศเหนือของบ้านเนี่ยห้ามตั้งน้ำนะครับแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านห้ามตั้งน้ำนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วมันมีถนนอยู่หลังบ้านเนี่ยมันก็คือเป็นลักษณะของน้ำที่อยู่หลังบ้านอยู่แล้วนะครับมันทำให้บารมีเราตกน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารมีปัญหาในเรื่องของคำเวลาเราพูดแล้วคนไม่ค่อยเชื่อฟัง
ผมดูตำราอาจารย์นะครับไอ้ด้านซ้ายมือด้านขวามือของที่โต๊ะผมทำงานนะครับ
ครับ ครับ
ผมตั้งน้ำพุไว้ครับ
ด้านขวามือเหรอฮะ
ด้านขวามือ
ทำไมตั้งน้ำพุล่ะครับ
ก็เห็นท่านอาจารย์ว่าไว้น้ำไม่ใช่ครับ ในหนังสือ
ผมแนะนำไว้สองอย่างถูกไหมฮะ
ครับกับหินนะครับ
ครับ ผมแนะนำว่าควรจะเอาหินมาวางดีกว่าเอาน้ำมาวางฮะ
หิน อ๋อหินผมไว้ครับไว้ตรงด้านซ้ายมือครับ
โอเค อย่างนั้นเอาไว้ตรงกลางฮะหิน
เอาหินไว้ตรงกลาง
ครับเอาน้ำออกไปไว้หน้าบ้านฮะ
เอาน้ำออกไว้หน้าบ้าน
ครับเอาน้ำออกไปไว้ทางทิศใต้
น้ำตรงนั้นไม่ต้องไว้ใช่ไหมครับ
ไหนครับ
น้ำตรงที่อาจารย์ว่าในหนังสือว่าให้วางน้ำนี่ไม่ต้องวางใช่ไหมครับ
ทางทิศเหนือไม่ต้องวางครับแต่ให้วางทางหน้าบ้านนะฮะ
เป็นน้ำพุหรือว่าเป็นน้ำอ่างบัวเหมือนที่ท่านอาจารย์เขียนไว้ในหนังสือครับ
ตำแหน่ง ที่เราวางไว้ทิศเหนือนี่เป็นน้ำอะไรล่ะครับ
เป็นอ่างปลาแล้วก็น้ำพุครับ
อย่างนั้นเอาตัวนี้ไปไว้ทางหน้าบ้านตรงกลางฮะที่ทิศใต้ฮะ
ปากประตูร้านได้ไหมครับ
ได้ครับ
ตรงปากประตูร้านเปิดร้านเข้ามาก็เจอเลยนะครับ
ใช่ครับ อีกอันหนึ่งก็คือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือทำอะไรไว้อยู่ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
ตรงนั้นภรรยาผมนั่งครับ
ก็อาจจะมีปวดกระดูกนะครับปวดศีรษะนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ปวดเมื่อยตัวอยู่ตลอดนะฮะ
แต่นั่งได้ไหมครับ ครับ หรือให้นั่งตรงที่ตะวันออกครับอาจารย์
นะครับ จริงๆแล้วมีค่าเท่ากันนะฮะแต่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยแก้ไว้อะไรไว้ครับ
แก้ เดี๋ยวนะครับ
ตรงแถวที่ภรรยานั่งอะครับแก้อะไรไว้ฮะ
ตรงแถวภรรยานั่งแก้ด้วย
โอเคไม่เป็นไรผมแนะนำอย่างนี้ครับ
ครับ
ถ้ามีน้ำบริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือให้เอาออกนะครับ
ครับ
ให้ติดไฟสีแดง2ดวงครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือให้ติดไฟสีแดง2ดวง
ครับ
ครับ
เป็นการเรียกลูกค้าให้เข้ามามากขึ้นฮะ
ครับ
เรียกลูกน้องด้วยฮะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องบริวารนิดนึงฮะ
ครับ
นะครับให้ลองแก้ตามนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือแขวนระฆังสีทองครับแบบ8แท่ง
อ๋อ ก็
ตามที่ในหนังสือ ผมซื้อหนังสือของท่านอาจารย์มาหลายปีแล้ว
ครับแล้วแก้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
แล้วก็แก้ตาม ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นผมแก้เพิ่มให้มันจะดีขึ้นกว่านี้ฮะ
คือ ติดไฟนะครับ
ครับ เอาระฆังทองเอา
ติดไฟสีแดง
ไอ้แปดแท่งออกไปไปไว้ที่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้ฮะ
เอาไปไว้ตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
อ๋อได้ครับ
นะครับเอาไปแขวนไว้ตำแหน่งด้านซ้ายมือหน้าบ้านทิศนั้นนะครับ
ครับ
มันอาจจะทำให้เรามีโชคลาภฟลุกๆขึ้นมาบ้าง
แขวนไว้นอกร้านตรงมุมได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อแล้วก็เอา ตรงทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่น
ครับ
แขวนแอร์ติดไฟสีแดง2ดวง
ครับ
แล้วก็เอาน้ำตรงที่นั่งผม
เอาออกไปไว้หน้าบ้าน
ขวามือนั่นเอาออกไปไว้หน้าบ้าน
ครับ
ครับ
ให้แก้ตามนี้ฮะแต่ก็
แล้ว ทิศตะวัน
ขอชมเชยก่อนนะครับที่
ครับ
ซื้อหนังสือไปแล้วก็นำไปแก้ไขแล้วก็ได้ผลดีนะครับ
ครับก็ได้ผลดีแต่ก็เลยโทรถามอาจารย์ว่าจะแก้ยังไงให้ดีขึ้นนะครับ
ผม คือเผอิญผมต้องบอกว่าเผอิญปีนี้เราอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่าดาวจรของปีเนี่ยมันเป็นดาวเลข5จรเข้ามา
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอ่านหนังสือผมจะเข้าใจว่าความหมายว่าดาวจรเลข5จรเข้ามาจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับเราสะดุดเรื่องการเงินนะฮะเรื่องลูกค้า
ครับ
นะครับโดยเฉพาะปีนี้แล้วก็เดือนที่ผ่านมาด้วย
ก็ ไป ตรงทิศใต้ผม ตั้งตู้เลี้ยงปลา8ตัวครับตามหนังสือท่านอาจารย์
อันนั้นไว้ที่เดิมฮะไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับแล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ในวางหินกลมๆใหญ่ๆไว้แล้วก็อ่างบัวใบหนึ่ง
ครับ ครับ ตะวันตกเฉียงใต้เหรอฮะโอเคมันไม่มีปัญหาครับ
ครับ ตะวันตกก็ไว้ระฆังทอง 6แท่ง
แล้ว ผมเรียนถามอย่างนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับ
ปรับตำแหน่งห้องนอนตามหนังสือหรือเปล่าฮะ
ครับตำแหน่งห้องนอนในหนังสือไม่ได้บอกว่า
ผมจะบอกว่าทิศไหนเป็นทิศที่ดีเหมาะสำหรับทำอะไร
ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นทิศเหนือเป็นทิศที่ดีของบ้านนี้
ผมหันหัวไปทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือก็โอเคพอนอนได้ฮะแต่อาจจะปวดศีรษะบ้างนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะ
ครับ จะให้หันหัวไปทางไหนครับท่านอาจารย์
ทิศเหนือครับเป็นทิศที่ดีที่สุดฮะ
หันไปทางทิศเหนือ
ใช่ครับ
ถ้าหันหัวกลับนะครับ
ก็หันหัวไปทางหลังบ้านนะฮะ
อ๋อครับ
นะครับเป็นทิศที่ดีที่สุดฮะเราจะทำให้เรานอนหลับสบายขึ้นนะฮะสุขภาพก็จะดีด้วยนะครับ
ครับ ครับก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยครับ
แล้ว ขออีกคำถามหนึ่งฮะก่อนจะปิดเบรก
ครับ
ทะเลาะกันน้อยลงไหมครับ
อ๋อน้อยฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มีปากเสียง
หลังจากแก้ไปแล้ว
ก่อนแต่ง ร้านนี่รู้สึกจะบ่อยเลยปีที่แล้ว พอซื้อหนังสือท่านอาจารย์มาแล้วก็เอามาปรับแต่งแล้วก็ดีขึ้นครับ
<laughs> ก็ ครับผมก็ดีใจด้วยฮะดีใจด้วยจริงๆเพราะเหตุผลจริงๆเพราะว่าที่ผมถามเพราะว่า
พอดี ครับ ก็พบ
ถ้าบ้านใครก็ตามอยู่ทิศนี้มันจะมีปากเสียงกันโดยที่ไม่ค่อยมีเหตุผลเพราะว่าผลของดาว4กับดาว3ที่อยู่ตรงกลางบ้าน
ครับ ครับ
นะครับพอเวลาเราปรับสมดุลของบ้านแล้วเนี่ยดาว4กับดาว3เนี่ยมันก็อ่อนพลังลงฮะ
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับปิดเบรกเลยหรือยังครับ
อะไรนะครับ
ผมขอถามที่บ้านครับ
ครับผม
เพราะบ้านผมอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
144 องศาครับ หน้าร้านหน้าบ้านเลยครับนี่บ้านที่อยู่
ครับผม
พอปิดร้านแล้วผมก็กลับบ้านครับ
ครับ
บ้าน
144 องศาเป็นตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ตะวัน ครับครับ
เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่2ที่3แล้วของเราแก้ไปหรือยังฮะ
ครับ อ๋อก็แก้ตามอาจารย์นะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นผมเรียนถามว่าปรับตำแหน่งที่นอนไหมฮะ
ที่นอนตอนนี้ผมหัน ไปตะวันออกเฉียงเหนือแต่ว่าถ้าอาจารย์ว่าให้ไปทางทิศ
ตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันตกเฉียงเหนือก็ได้ครับ
ควรจะไปนอนตำแหน่งตรงกลางด้านหลังบ้านเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับสุขภาพเราจะได้ดีขึ้น
ตรงกลางด้านหลังบ้านมันเป็นกระไดขึ้นมาครับมันไม่มีห้องหลังครับ
งั้น โอเคอย่างนั้นเราก็ไปปรับนะครับนั่นคือตำแหน่งที่ดีที่สุดของบ้านนะครับ
ครับ ครับงั้นก็เอาคือเตียงนอนของผมอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับแต่ผมจะหันหัวกลับไปทาง
ถ้าอยู่หน้าบ้านให้นอนตรงกลางด้านหน้าบ้านและหันหัวไปหน้าบ้านครับ
หันหัวไปหน้าบ้านได้ใช่ไหมครับ
ครับบ้านนี้มีโชคลาภฮะ
อ๋อครับ
แก้ตามหนังสือให้ครบทุกทิศนะครับและเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็ปรับตัวเราเองให้หันไปรับพลังที่ดีครับ
ครับ144 องศานี่ดีใช่ไหมครับ
144 องศาเป็นองศาของผมเรียกว่าเป็นบุ่งเชียงนะครับเป็นองศาของนักวิชาการฮะ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นคนบ้านนี้ฉลาดฮะแต่ก็
อ๋อ
ผมต้องเรียนว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัวบ้านกับตัวร้านนะครับ
ครับ
หมายถึงว่า พลังของมันเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน
แฟนไม่ค่อยฉลาดอะนะ
ไม่จริงนะฮะลองคุยกับเขาดีๆฮะ
แต่อย่างว่านะเขาก็ เรียนน้อยอะครับ
การเรียนน้อยไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ฉลาดนะครับ
เก่ง คือไปเก็บของเก็บเงินเก็บทองอะไรได้
ผมลูกศิษย์ผมเยอะแยะที่จบป .4 ครับ
แต่ไอ้เรื่องความคิดช่วยอย่างอื่นนี่แกไม่เก่งนะครับ
ครับคนเรามันจะมีทักษะแตกต่างกันฮะ
อ๋อใช่ครับเราก็คิดเหมือนอาจารย์
นะครับเขา จะเก่งในเฉพาะของเขาไงฮะ
ครับ
นะครับ
ก
เพราะฉะนั้นค็วามเก่งของแต่ละคนไม่เท่ากันทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเก่งหมดนะฮะ
ครับ ก็เดี๋ยววันหลังขอความอนุเคราะห์ท่านอาจารย์ดู144 องศาให้หน่อยนะครับ
ได้ครับผมช่วงนี้ขออนุญาตปิดพักก่อนนะครับ
เอา
ค่ะขอบพระคุณนะ
ครับครับ
ครับ
คะคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมาก
ภูธร
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะแล้วกลับมาในช่วงของเปิดดินค่ะ รายการบ้านโหราศาสตร์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยมีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันค่ะเพียงคุณผู้ชมส่ง SMS พิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยชื่ออาจารย์วรฉัตร ชั้นประเสริฐแล้วส่งมาที่ 4838377 เพียงเท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับหนังสือฮวงจุ้ยจากอาจารย์วรฉัตร ชั้นประเสริฐจำนวน2เล่มค่ะหนังสือมีจำนวนจำกัดยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากนะคะ